อยู่ตรงไหนครับบนยอดหรือว่าลงฝั่งไหน
ใช่กำลังจะถึงยอดกำลังจะถึงยอดกำลังจะถึงยอด
โอเคโอเค
ตามไหลดินมาเลยดูดูตรงจุดเลยอยู่ตรงตรงจุดฮอพอดีเลย
โอเคครับ โอเคนใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับ
ใช่ครับพี่ครับ
เขาล่อมาหาปืน
สามพัน
รีบมา สองศพเลยนะสองศพเลย
อยู่เขาโคเคนคู่จอดด้วยกัน
มีพอสพอสขาวไล่ยิงพวกกูอยู่
ไม่โดนวะ ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงวะ อ๋อถังดำน้ำไอสัตว์ ถังดำน้ำเฉย
ตรงไปไหน
อยู่ในสองคันสองคันดำเลย ตามพอมาตามพอมา
อย่าตามพอสขาวอย่าตามพอสขาวพอสขาวไม่
ไม่ต้องตามพอสขาวไม่ต้องตามพอสขาวคือ
ตรงจุดฮอ
เออ ตรงฮอไหลลงแล้วไหลลงแล้ว
โอเคโอเค
ที่ด้วย
เอออย่ามึนอย่ามึน
กำลังจุกอยู่แป๊บนึงผมผมกำลังจุกอยู่ โดนไล่ยิงอยู่
จบกันอยู่ตอนนี้สั่งของครับเขาจบกันเลยอยู่ใต้ฮอเลย ไหลลงไปทางที่เก็บยา ไม่ใช่ที่เก็บยาที่นี่ ไอ้เขาเขาวนกลับมาที่ทำไมรถเขาถูกวะ มาทางปั๊มไอ้นี่นะปั๊มบ้านเสาร์อาทิตย์นะ
สองเคสอยู่ตรงเนี้ยมีทั้งเซิร์ฟทั้งแจ็คเลย ไอ้สักคันหนึ่งอะ
กลับขึ้นใหม่วนกลับขึ้นใหม่แจ็ควนกลับขึ้นใหม่
ไอ้เหี้ยมึงหายไปไหนวะ ไม่พังเหรอวะสัตว์ของจริงจัดตำรวจ
ตายปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถพิงแม่งโคตรโกงเลยว่ะ
ไม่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 
ไอ้เหี้ยโกงจริง
ไม่ได้ว่ะรถผมยางแตกไง
เจอข้างหน้าเออเอาเหินลงไปแล้วเหินสวนลงไป
สวยสวยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้เขาซูนเขาซูนเขาซูน ไหลตามลงมาเออ
มาแต่งคันนี้ได้จะได้อยู่ เวลาให้คันนี้เล่นไม่ได้
กลับขึ้นพอสเอาหน่อยเว้ย เขาไหลลงเขาไหลลงเอ้ยไม่โหแม่งเกาะได้เฉยเฮ้ยเขาคว่ำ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 แน่นอนเออลงไปเจอ เฮ้ยตำรวจเจอเอาได้
ยิงไม่ได้พี่
ระวัง
ตัดล้อพอดขาวดิเหี้ย
ไม่มีมุมยิงว่ะ
ระวังพอดขาวพอดขาวเขายิงได้นั่นน่ะร้อย
ยางผมแตกแล้ว
เออไม่เป็นไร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 ลูกซองยิงเขาลงเนี่ยลงมันได้สามลูกซองเลย
ไอ้เม้งมันไปเป็นหัวบอลตำรวจไปไอ้เหี้ย
ซ่อมเวลาไปนิดนึง
โดนยิงนัดอีกแล้ว
เอาดูเอาดูเอาดูเนี่ย กำลังขึ้นไหลขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนเลยไหลขึ้นข้างบน เริ่มเลย
เหี้ยโดน จะบอกนะมึงพารถกูอะ รถกูหายไปไหนวะ ใครเกมวะ ไม่เห็นรถอะช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย ถ่วงเวลาตำรวจแล้วกัน เอาตีกูเฉยไอ้สัตว์ แล้วรถกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไต่ไต่ขึ้นไต่
ข้างล่างล่างไหนล่างนู่นเลยเหรอ ก็มองอยู่ไม่เห็นมีวะ เป็นล่างนู่นเลยเหรอโอ้โหเหี้ย ไหลไกลเกินไอสัตว์ แต่กันนั้นเลยเหี้ยอุ้มตำรวจแม่งนี่แหละไอสัตว์ วิ่งอย่างนี้แหละ เนี่ยไป ไอ้ตำรวจพาวรถผมปะเนี่ย
ผมเหรอครับไม่ได้พาวครับ
ไม่ได้พาวใช่ปะ จริงๆคุณน่าจะจับผมนะ <laughs> จริงๆคุณจะมาตีผมทำไมเนี่ย
ผมลืมครับผมลืมผมลืม
<laughs>
คิดอะไรเพลินไปหน่อย คิดอะไรเพลินไปหน่อย
ก็ยังงงอยู่ว่าตีทำไม โอ้ยเหี้ยรถแม่งไหลไปโคตรไกลอ่ะ เอะอะจะตีอย่างเดียวหิววะหิวเลือดเหรอช่วงเนี้ยตำรวจอะ
ไม่ไม่ผมลืมผมลืมผมลืม
แต่ก็อยู่กับผมนะจนกว่าเคสจะหมดอะ
แต่ถือว่าได้พักผ่อนแล้วกัน
อ่าโอเค ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่โกรธอะไรกันแล้วเหรอวะตำรวจอะไอ้เหี้ย
ไม่โกรธแล้วไม่โกรธแล้ว ชินแล้วครับชินแล้วชินแล้ว
เออดีว่ะพักผ่อน ถามจริงแค้นป่ะเวลาโดนยิงยางอะไรประมาณเนี้ย กัดฟันบ้างไหม
มีมีบ้างครับมีบ้าง
คนในมาถังน้ำน้ำเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ มีคนเกมปะ ขอให้ม่วงไม่เกมเฮ้ยไอ้เหี้ย ก็ไอ้พิงแม่งโกงจัด แต่ที่แน่ๆสองเคสอะเออร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปขึ้นยอด
ไอ้ม่วงเกมปะเนี่ย
ตลออย่าอย่าชนนะ
ยังยัง
ไม่ยังยัง
ช่วยดิ
ควันขึ้นมาก เขาเหินลงขวา
มันจะพังก็ตรงนี้แหละ
ชน
ท้ายลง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 ตลออย่าชนนะอย่า
ตำรวจมันรู้อ่ะไอ้เหี้ยว่าทุกคนเอาเคสนั้นไม่เอาไอ้เซิร์กอ่ะ
ใกล้แล้ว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 ลงจะลงซ่อมแล้วลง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 แล้ว เขาซ่อมอยู่เขาซ่อมอยู่
ทันเถอะม่วง ม่วงทันม่วง น่าจะทันจังหวะนี้น่าจะทันม่วง
แม่งเอ้ยลื่นเขา
สวยเหี้ยสวย
ยิงล้อตัดล้อไปตัดล้อไปตัดล้อไป
ทางไหนวะ ทางไหนวะเซิร์ก
ไม่รู้ว่ามันซุนมากเลยอ่ะ
ไม่มึงไม่เปลี่ยนศพวะตอนมึงยืนคุยกันน่ะไอ้เหี้ย
ไม่สลบเหรอพี่เม้ง
ไม่สลบ
แค่ไหนเออวะเนี่ย
ศพยังอยู่ปะ
อยู่ครับยังอยู่
อยู่ยังอยู่
เอ่อ พักพื้นไล่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวฮอขอไปซ่อม
ไอ้เหี้ยทำไมกูเวลาลงเขาแล้วตัวกูเก่งแบบแบบ เก่งอย่างเดียวไม่พอเก่งไข่ด้วย
ไปก่อนนะซ่อมฮออยู่แป๊บนึง
ขมิบดากอะ ดากขมิบอะผมบอกเลย น่าจะใกล้เอ๋อแล้วมั้ง
เอ่อถ้าถ้าได้ศพนะชุบเลยนะใช้ เอ ดี ชุบเลยนะ
ผมว่าตำรวจมันรู้อะ ปกติมันไม่เล็งเคสแบบนี้นะ มันน่าจะรู้ว่าคนเนี้ยเออสองรอบแล้วเว้ยมันเลยเล็งเคสพวกเนี้ยเชื่อผม
พอหลังแตก
หลังแตกแล้วทันปะวะไอ้เหี้ยเหลือกี่นาทีวะเนี่ยหนึ่งกว่านาทีวะ ถ่วงไว้ม่วง ถ่วงไว้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโชว์ไปม่วงศูนย์ศูนย์เจ็ดไอ้สัตว์ กูอะคือม่วงศูนย์ศูนย์เจ็ดโชว์ไปไอ้เหี้ย ตำนานม่วงขายผัก โอ้ไอ้เหี้ย หกนาทีเลยเหรอโอ้โหไอ้สัตว์ม่วงขายผักกูน่าจะไม่ไหว ไอ้เหี้ยเซิร์ก ช่วยม่วงขายผักเร็ว
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วไล่บัมเลย บัมเลยบัมเลยเนี่ยแตกหมดแล้ว
เหี้ย
บัมไปเลยบัมหายไปเลย แจ้งให้ทราบนะเหลืออีกสี่นาทีนะรีบรีบหน่อย
เขาแตกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วดิ
เพื่อนเขามาช่วยนะครับด้านหลัง
ดูดีๆดูดีเพราะพี่ยิงไปสามล้อแล้วนะไอ้คันเนี้ย
โอ้ ยิงล้อยิงล้อพอดยิงล้อพอด
ยิงตัวเลยยิงตัวเลย เขาลงซ่อมเขาลงซ่อม เขาเปลี่ยนเขาเขาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นอีกคันนึงเป็นสองคัน
ไหวสัตว์
ซุนนะเขาซุนนะอยู่ใต้ฮอ กำลังย้อนกลับขึ้นไปย้อนกลับขึ้นไปเขาย้อนกลับขึ้นไปเขาย้อนกลับขึ้นไป
รถเคียนี้ก็จะเบาเหลือเกินไอสัตว์ เบาเหลือเกินไอเฮียโอ้โห เบาไม่รู้จะเบายังไง
ไปตามร่อง
เฮียเบาเหลือเกินไอสัตว์ แม่งลงก็พูดไปเลยอ่ะ
ตามไปเขาไปเลย
ไปโดนด่วนพี่
เขาคว่ำเขาคว่ำแต่คว่ำไม่คว่ำไม่คว่ำ
เซิร์กรีบลงจากเขาไปบ้านได้ป่าวะเซิร์ก แม่งพวกมึงก็สรรหาเหินเสียวๆจังเลยนะไอ้เหี้ยพวกนี้ สรรหาเหินแบบ
เขากำลังไหลอยู่ใต้ฮอนะตลอรีบตามมา
เหี้ยลูกกระสุนก็เหลือนัดเดียว น้ำมันก็จะหมด อ้าวเนี่ย เออพี่โนน้ำมันผมจะหมดว่ะพี่พี่น้ำมันน้ำมันปะ
มีมีมีมา
เติมไม่หน่อยพี่ ด่วนพี่ไอ้เซิร์กลงซ่อมแล้วขอนั่งฟังบอก่อนไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย
ถึงว่าผมเจอรถถังผ่านทางบ้านลุง
อ้าวไอ้เหี้ยพี่โนไม่ใช่ว่ะ พี่โน ไม่ใช่ว่ะพี่
ไม่ใช่เหรอ
เออไปแล้ว
พี่ดูดิ โปขี่รถถังเว้ยพี่
ใช่เหรอ
เออไม่ใช่พี่
ไม่ไอ้ทักลี่มันมาเองเลยมันมาซ่อมให้พี่แล้ว
เอาเหรอแต่เนี่ยมีโปรด้วยเนี่ยดูดิ
แต่มันลงมาเป็นไอ้ทักลี่เลยมันมันกลับมาซ่อมให้แล้ว
ลงเขาลง
ชุบ เอ ดีเลย เอ ดีเลย
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน
เลย ชุบไม่ติดวะ
พอสยิงตำรวจอยู่นะ
สวัสดีครับมือมันลั่น
ปล่อย
อันนี้มาให้เจอตำรวจครับผม อันนี้ตำรวจครับ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วตัวนั้นอ่ะ
อ่า
พี่โนโคตรฮีโร่
ใส่รถเลยใส่รถ
โอ้โหพี่โดนกูเนี่ยครับมายอมโดนตี
ไม่ไม่พี่โนมาชนให้กูด้วย แต่ถ้าไม่ได้มึงก็ไม่ทันพอดีอ่ะขาดอีกสี่นาทีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้สัตว์มึงนี่ไอ้เหี้ย
อะไรลุงตาอะไรผมอีก
ไอ้เหี้ยพลาดได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ที่มึงไอ้ไล่ศพนะมันจะเอออาวุธหายแล้วไอ้สัตว์
ไม่ไออาวุธนั้นมันหายไปแล้วอาวุธอ่ะตัว
มึงอย่าพูดอะพี่อะไรกันแล้วกูหลอกตำรวจไอ้ควาย
ไม่ลุงลุงของผมไม่มีบัตรของผมไม่มีบัตร
โอ้โหไอ้เหี้ยดิ จะหลอกตำรวจสักหน่อยสัตว์